รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังทางช่อง YouTube ช่องฮักอีสาน และเพจ Facebook ไลฟ์ของสำนักเทศคณะวัฒนธรรมเสียงทอง เมื่อนี้กระผมพระมหาชงสดจิรวัฒนาเมธีหรือว่าพระมหาเกี่ยวนำรายการเยี่ยมยามถามข่าวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นรุ่นบรมครูปรมาจารย์นักเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งเมื่อนี้กับผมก็ได้นั่งอยู่กับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูโกศลโพธิคุณจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มีผลงานด้านเทศแหล่มาดังมาตั้งแต่ครั้งอดีตว่าจะเป็นนิทานในเรื่อง ก่อนตะวันจะลับฟ้าเล่นเป็นหลวงพ่อในเรื่องเนาะครับเนาะเอาก็จะได้สัมภาษณ์ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังทั้งบ้านได้ฟังรวมๆกันก่อนอื่นกะไปทักทายทั้งหลวงพ่อ กราบนมัสการครับหลวงพ่อ หลวงพ่อปัจจุบันนี้อยู่ไสครับผม
ปัจจุบันนี้อยู่บ้านหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
แม่น
ครับปัจจุบันนี้ก็มีพระประจำพรรษานำกันอยู่ประมาณ
ประมาณ ปีนี้มีแค่สาม
โอ
ทุกปีก็มีสี่ห้าอยู่
้ ครับ
แต่ปีนี้มันอึดพระบวช
<laughs> พระบวชอยู่ไสคือกันเนาะหลวงพ่อเนาะ
<laughs> อืม
บัดที่นี้กระผมก็เลยอยากจะทราบเรื่องเล่าที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเทศมาตั้งแต่พศ ตั้งแต่ครั้งอดีตที่กระผมเคยฟังเทศเป็นคัสเซ็ต ตั้งแต่กับอาจารย์สมไส้กับอาจารย์สำรองกับอาจารย์สดใส
ครับ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเทศมาว่าจะเป็นเรื่องก่อนตะวันจะลับฟ้าที่ โยมเคยฟังคุ้นหูซึ่งเป็นผลงานของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพิมพาที่เพิ่นได้แต่งก่อนไว้เนาะแล้วก็คณะหลวงพ่อตะกี้ใส่เป็นคณะเทศ
ของจันจันสมไส้
อาจารย์สมไส้ของคณะเทศชื่อว่าอย่างน้อชื่อ บุรพาเนาะครับเนาะบุรบุรพาเสียงธรรมเนาะครับตะกี้ปัจจุบันนี้ก็ยังใส่บุรพาคือเก่า
บุรพาเสียงทอง ก็ยังใส่
ก็ยังใส่น้ำกันคือ
น้ำจันสมไส้แล้วก็ของเจ้าของพร้อม
อ๋อครับครับ
เจ้าของเป็นโพธารามโพธารามเสียงทอง
โพธารามเสียงทอง
แม่น
ความหมายของโพธารามเสียงทองนี่ก็คือมาจากชื่อวัดหลวงพ่อเองเนาะครับเนาะ
ซื้อวัดหลวงพ่อเอง
อ๋อครับ
เพราะว่าโยมอ่าอยากได้ ทีมใดก็ได้จังซี่แหม
อ๋อครับครับ อยากได้ทีมใดก็ได้ไปเทศน์นำกันคือเก่าแสดงธรรมร่วมกันคือเก่า
แม่นไปคือเก่า
บัดนี้อยากให้หลวงพ่อนี่ เว้าความเก่าความหลังตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มันแตกต่างกันจั่งใดครับหลวงพ่อ
แต่ก่อนนั่นกะ ตั้งแต่เทศนำกันมากับอาจารย์สมชายแต่พศสาม สามสิบสอง
ครับ
ไปโดยลำบากสมัยก่อนขี่มอเตอร์ไซค์
อืม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเทศน์
มอเตอร์ไซค์ไปเทศทางอ่าทางลูกลัง แล้วก็ไปเล่าไปกะพาขอมหัวไปเทศ
โอ้ครับ
เวลาโยมถวายกันเทศกับมาลงตรงนั่ง <laughs> เออโอ้ยลำบากลำบนมาหา
<laughs> บ่บ่สะดวกสบายคือซุมื้อนี้ อ๋อ
เออ
อันเว้าเท้าเก่าคืนหลังแต่ปีพ.ศ. เท่าใดหลวงพ่อ
สามสอง
ป๊าดตั้งแต่ผมบ่ทันเกิดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
<laughs> ตะไคร้ค่ายเทศห้าร้อย
อ๋อ
อ่าท่านเทศกันมา
แต่แต่กี้ค่ายเทศน์ห้าร้อยก็ทั่วประเทศไทย
แม่นไปทั่วทั่วภาคเขาเนี่ยละ
อ๋อครับเทศน์กับหลวงพ่ออ่าสมชายนี่เรื่อง
สมชายกับ การพอกินหนังพอสังกินดูก
ผู้ฮักกินหนังผู้ซังกินดูกอันนี้คือเรื่องแรกเลยบ่ครับ
ที่แรกๆกับอันพระครูปัญญาธรรมวิมล
อืม
กับอาจารย์ไส้ไปอาจโย อ่า เทพบุตรสตรีโออุบล
โอ้จังหวัดอุบล
แม่นสมัยก่อนออกเทปเด้
เป็นเทปคาสเซ็ตแม่นบ่ครับผม
แม่นแม่นเป็นเทป
แล้วก็รุ่นหลังๆมาก็จั่งเป็นแผ่นซีดีเป็นดี
แม่นแม่นแม่น
วีดีเอ็ม พี สาม ปัจจุบันนี้เห็นหน้าเห็นตากันทาง YouTube เด้ <laughs> เออจะได้ยินแต่เสียงกันบ่ครับ
สมัยก่อนไม่เห็นเด้ <laughs> ได้ยินแต่เสียง
บัดนี้
สมัยนี้สมัยนี้เห็นหน้าเห็นตา
ครับบัดนี้แตกต่างกันบ่ครับระหว่างโยมกับปัจจุบันนี้กับตั้งแต่ก่อน การนิมนต์พระนี่แหมครับผม
แตกต่างกันไปหลายท่านมหาเพราะว่าสมัยก่อนกะ
อืม
เว้าเรื่องค่ายเทศกับบ่เท่าใด
ครับ
มายุคนี้กะน้ำมันก็แพง
อืม
ค่าใช้จ่ายก็สูง
ครับผม
เอ่อค่ายเทศก็ต้องขึ้นไปตามกาลและเวลา
ครับผม
อ่า กะโยมเขาเจ้ากับม่นเก่าแล้วล่ะเนาะ
ครับ <laughs> ก็ย้อนว่าอยากฟังเนาะหลวงพ่อเนาะอยู่ไกลปานใด
<laughs> อืมแม่นแม่น อ่า
ก็ได้ฟัง
คือจังมื้อนี้ล่ะไกลปานใดก็มาให้เนี่ย
ครับผม แม่นมื้อนี้
ระยะทางสามร้อยกิโล
มื้อนี้คณะครูบาอาจารย์ทั้งสามรูปมีท่านพระอาจารย์สมชาย ญาณเมธีแล้วก็มีหลวงพ่อแล้วก็มีกับผม
แม่น แม่น
มื้อนี้เทศน์อยู่บ้าน ท่ามจานเนาะครับเนาะ
บ้านท่ามจาน
ตำบลหนองบัวโคกอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
แม่นแม่น เลยผม
ก็เลยมีโอกาสมาสัมภาษณ์หลวงพ่อ ปัจจุบันนี้ก็กาลเวลาและอายุหลวงพ่อก็มากพอสมควรเลยพี่น้อง อ่าซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮานี่ก็เป็นหลวงพ่ออุปัชฌาย์ประจำตำบลโพน
น้องใหญ่
ตำบลหนองใหญ่
แม่
ทางอำเภอโพนทองเนาะครับเนาะ อ่า ซึ่งญาติโยมทั้งหลายที่เคยได้ยินได้ฟังนิทานดังตั้งแต่ครั้งอดีตเดี๋ยวอาตมาภาพพระมหาเกี่ยวเสี่ยวขึ้นอ่าตอนหัวมวลเทปให้ฟัง อ่าเพิ่นเล่นเป็นหลวงพ่อ <laughs> ในเรื่อง
อ๋อ ก่อนตะวันจะลับฟ้า
ก่อนตะวันจะลับฟ้าตอนสุมาณะไปหาหวานหายานะหลวงพ่อเนาะ
แม่แม่ เรื่องนี้อัดนำกันกับจารย์สดใสจารย์สมชาย
อืมครับ
อ่า เป็นเป็นเรื่องแรกมันจะอัดอัดเรื่องนี้นะ
โอ้ เป็นเรื่องแรกติ
สมัยก่อนเป็นเทปเด้
ครับผม
เป็นแผ่นแผ่นแผ่นซีดีเนาะ
เป็นแผ่นซีดี
อ่า
ครับบัดนี้อัดนี่ นั่งเวลานั่งอัดนี่นั่งจั่งใดนั่งเทิงธรรมาสน์บ่หลวงพ่อ
บ่นี่นั่งพื้น
นั่งพื้นปกติธรรมดาเรา
แม่น นั่งนั่งพื้นขัดสมาธิ พระกันเทศ
อืม
เทศเขาก็มีเครื่องอัดของเขาต่างหาก
ครับเขา
นั่นเนี่ยอัด
ก็คือเอาแต่เสียง
แม่เอาแต่เสียงไปภาพสิบ่ได้คือสมัยสมัยนี้
อ๋อ ซุมื้อนี้เห็นเห็นภาพพู้นเดะ
แม่นเห็นภาพเห็นเห็นปากเห็นหยัง
ต้อง <laughs> เห็นฮอดบัดยิ้ม <laughs> เห็นฮอดบัดหัว
อืม
นี่แหละก็คือจั่งปัจจุบันนี้ได้สัมภาษณ์หลวงพ่อได้ทักทายปราศรัยก็ถือว่าเป็นบุญได้อุปถากอุปถัมภ์ก็เป็นบุญใจที่ญาติโยมได้สดับรับฟังร่วมกัน นี่ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโกศลโพธิคุณหรือว่าญาติโยมได้ฮู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังอยู่แต่กี้ก็คือหลวงพ่อคำป่อนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นชื่อดั้งเดิมนะครับเนาะหลวงพ่อเนาะ
เขาเรียกว่าคำปอนหน่อยรถด่วน
ก็ <laughs> อันที่ไปที่มาคำว่ารถด่วนนี่ต้องมีได้ครับผมเว้าเว้าให้ผมฟังแหน่
อ่า แล้วก็ว่าไปสายด่วนหั่นนะ
อ๋อไปฮอดก่อนหมู่
แม่น
บ่ให้หมู่ท่า <laughs> ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลา อ่าถ้าบ่ได้ไปบ่ทันเวลาอารมณ์เสีย
<laughs> ก็
อ่า
ก็ต้องได้เดินทางไปก่อน
กับ เขาก็เลยตั้งฉายาว่าคำปอนน้อยรถด่วนซั่นก็ว่า
โอ้หลวงพ่อคำป่อนรถด่วน บัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่เทศน์มาตั้งแต่หลายฟ้าหลายปีมานิทานที่ เทศน์แล้วโยมมักที่สุดนี่เรื่องใดหลวงพ่อ
โยมมักที่สุดเนกะ
ครับ
มันก็หลายเรื่องเนาะมหาเนาะ
อืม
จักกะเจ้าสิมักเรื่องใดแน่หั่นนะ
ครับ
เทศมาเป็นสิบสิบเรื่องเนาะ
ครับผม ปัจจุบันนี้หลวงพ่อเทศน์เรื่อง ที่เห็นออกอากาศนำกันกับอาจารย์สมชายก็คือเรื่อง ไผกินปลาหญ้ากินปิงแม่นบ่หลวงพ่อ
แม่นไผกินปลาหญ้ากินปีงแล้วก็
อ๋อ
หยังก็ล่ะ ที่อัดบรรณทมไหม
บ้านนาทมนาคกำพร้า
บ่แม่นเบี้ยเผาผี
นะเบี้ยเผาผี <laughs> มันหลายนิทานหลายเรื่องเด้อพี่น้อง
<laughs> เบี้ยเผาผี จนสิจำบ่ได้เนาะนิทานเนาะ
ครับ นิทานหลายเรื่อง บัดนี้หลวงพ่อเทศน์มาตั้งแต่พุ่นจนถึงปัจจุบันนี้ บรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะหลวงพ่อเนาะ
ครับครับเปลี่ยนไป
อาจสิบ่คือเก่าแต่กี้โยมนี่ฟังเทศน์หลายบ่หลวงพ่อ
หลาย
หลาย
กับหลาย
แตกต่างกว่าซุมื้อนี้
สมัยก่อนนั้นพระนักเทศน์ก็บ่หลายเขาเจ้าสิตั้งใจฟัง
อืม ครับ
แล้วก็เวลาเขาไปเทศน์ปุ๊บเจ้าสิมนต์ฟังแล้ว มนต์ต่อเลยมาหาแต่งขนมใบมนต์ต่อคาธรรมาสเลยเด้
อืม ครับอันนี้ก็คือปากต่อปาก
แม่ปากต่อปาก
ได้ยินได้ฟังแล้วก็ผู้ขานิมนต์ต่อเด้อขะน้อยจั่งซี้บ่ครับผม
แม่น
อ๋อ
จับทีมกันกับหมู่อาจารย์สมชายอาจารย์มนพ
ตั้งแต่ปีพศ
พศประมาณจักสามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดเนี่ย
โอ้
ก็ตอนอาจารย์สมชายอยู่บุรีรัมย์
ครับ
อาจารย์มนพ หลวงพ่อก็ลงประเทศมันก็เจ้า ก็ได้ปีละร้อยกว่างานนี่ล่ะ
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา
ค่าเทศห้าร้อยซั่นนี่
<laughs> สมัยสมัยตะกี้เด้แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่าน้ำมันพี่น้องเอ้ยครูบาอาจารย์เดินทางมาหลายจังหวัดเนาะ
<laughs> แม่น
อ่าก็ต้องได้ตามกันมา
เมื่อนี้ก็สามร้อยกว่าโลแล้วมื้อนี้
ครับผม แล้วบัดที่นี่เว้าถึงเรื่องท่านพระอาจารย์สมชายนี่กระผมก็ได้ฟังตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
อืมอืม
เรื่องเศรษฐีขี้ถี่เพิ่นเทศน์ไว้กับ
เออนั่นแหละเรื่องแรก
อาจารย์สมชาย อาจารย์สดใสกับอาจารย์สำรองบ่ผู้หนึ่งครับ
สดใสมนพ โอ้สำรองสารสำรอง
นี่ล่ะเพิ่นเทศน์โอ้ยญาติโยมอาจสิเคยได้ฟังเด้อ่าเพิ่นเล่นเป็นแม่นี่ แนวอาจารย์สมชายเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำคณะนกยูงทองเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นหมอลำเก่า
เป็นหมอลำเก่าเพิ่นอยู่ทางบ้านหนองไฮบ่ครับ
แม่นน้องไห้
อำเภอเมืองจังหวัดอุดร
แม่น
อันนี้เป็นบ้านของหมอลำนกยูงทอง
แม่นสมัยก่อนเราอยู่บ้านไข่นุ่นอำเภอศรีเด้
โอ้เสลภูมินี่บ่ครับ
แม่นพ่อแม่มาย้ายไปอยู่พุ่นอยู่อุดร
อ๋อ ไปอยู่ทางพุ่น ได้นี่ผมก็เคยได้สัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นได้เป็นพระเอกหมอลำเก่า
แม่นเคยเป็นหมอลำ
ครับแล้วปัจจุบัน ผมก็อยากถามหลวงพ่ออยู่เดะ
ตามหยัง
ตั้งแต่กี้แต่ก่อน <laughs> ขออนุญาตด้วยครับตั้งแต่กี้แต่ก่อนหลวงพ่อเคยเป็นหมอลำบ่ครับ
<laughs> ก็เคย
เคยอยู่บ่ครับ
อ่า
<laughs> อืม
พอดีช่วงช่วงเป็นหมอลำอายุประมาณจักสิบ เจ็ดสิบแปดปี บัดนี้ก็ไปทหาร
อ๋อ ครับ
ไปทหารมาแล้วก็มาบวช
ครับ
บวชเท่าสมมือนี่แหละ <laughs>
ตั้งแต่พศ
พศ สองแปดมะ
อืมสองแปดจนว่าถึงปัจจุบันนี้
บวช
บัดนี้ผมสิถามหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งได้ยินว่าเป็นพระเอกหมอลำเป็นหมอลำเก่าแต่กี้แต่ก่อนอยู่คณะใดผม
คณะเพชรกังวาน
เพชรกังวานนี่อยู่จังหวัด
กจังหวัดเลยอยู่บ้านนั่นล่ะ
โอ้
บ้านหนองใหญ่
กลับจังหวัดร้อยเอ็ดเลยบ่ครับ
เป็นลูกศิษย์กองกังวาน
อืม
อยู่อำเภอกันทรลักษ์กันทรไซ
ครับกันทรวิชัย
มหาสารคาม
อ๋อ
ลำกับบ่ม่วนดอกบ่ลำกับบ่เป็นบ่ม่วนดอก
เป็นจั่งใดครับหลวงพ่อ
จักเขาว่าลำบ่มันเสียงเสียงจังได๋เสียงเสียงบ่ให้หั่นนะเขาว่า
อ๋อ ก็เลยมาเปลี่ยนมาเทศน์ตั้งแต่พู้นจนถึงปัจจุบันนี้
กะ หลังจากไปทหารกลับมากะหาทำการทำงานซะก่อน
อืม
พอดี มาบวชปีสองแปด
ครับ
สองแปด พอ
อ๋อ
พรรษาสองบ่ออกเทศเลย
ครับ
เพราะว่าหมู่เขาเห็นแววหั่นนะเห็นแววเขาเทศ
ครับผม
เทศเป็น เทศจังหวะจากคนใดเขาก็เลยมาสักส่วนไปเทศ
ไปเรียนเทศน์ซะก่อนแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่กี้หลวงพ่อนี่เรียนกับผู้ใดครับ
ตอนแรกๆนี่คืออาจารย์จารี
อ๋อ
อาจารย์จารีปัจจุบันไสวาน
ครับ
อ่าเพิ่นมาผ้าทองผ้าเทศหั่นนะ ก็เลย มาติดต่ออาจารย์สมชาย
ครับ
อ่าปีสามสองนั่นล่ะ
จนว่าถึงปัจจุบันนี้
แม่น ปัจจุบัน
โอ้รวมๆแล้วบ่น้อยปีได้พี่น้องรุ่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์มาประมาณสามสิบปีได้นะครับเนาะ
ครับ
สามสิบ สี่สิบปีได้
ประมาณนั้นล่ะ
นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพระมหาเองแล้วก็กับญาติโยมนำได้ถามเรื่องราวพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านบางคนถามผมมาเด้ อันครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์ม่วนๆในเทปเรื่องนั้นเรื่องนี้นะพะนะว่าเพิ่นเคยเป็นพระเอกหมอลำมาก่อนบ่แม่นแท้เลยพี่น้องอ่าครูบาอาจารย์ที่เทศน์ม่วนๆอ่าที่ญาติโยมได้ฟังอยู่ปัจจุบันนี้นั่นก็คืออดีตพระเอกหมอลำดังจนว่าได้เข้ามาสู่ลมภากาสาวพัสแล้วก็ได้มาเรียนเทศเสียง
ก็ไปทำนองเดียวกันอาจารย์สมชาย สมชายก็ เป็นหมอลำก็ติดทหารติดทหารมาแล้วก็มาบวชคือกัน
โอ้หลวงพ่อก็เคยติดทหารมา
แม่น
บัดนี้ก่อนสิติดทหารตะกี้ออกไปเฮ็ดอะไรครับก่อนก่อนสิเป็นหมอลำ
เขาก็ ทำให้ทำนาไปกรุงเทพแน่
โอ้
อ่าเวลาสิบ่ให้อยู่ซื่อๆนะต้องวิ่งเต้นนะ
ต้องวิ่งเต้นแนวชีวิตของวัฏจักรของมนุษย์โลกนะครับเนาะ ครับผม นี่แหละญาติโยมทั้งหลายที่สดับรับฟังมื้อนี้เด้อจังใดก็ฝากกดติดตามมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลายๆนะครับเด้อที่ได้ร่วมเข้ารายการสัมภาษณ์รายการเยี่ยมยามถามข่าวพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นนักเทศน์ดังเก่าๆเอามาสาธกสาธยายมาให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นได้ฟังร่วมกันเอาละสำหรับคลิปนี้มื้อนี้อาตมาภาพพร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเกษียมลาพระจากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ก็ขอกล่าวคำว่าเจริญพร
เจริญพร
บัดนี้ ขันโสตาฟังบทสอย นั้น พญาสอยต้อยตามเอเทศนาประโยคแหล่ปกให้แก่บากความเหงา จะเลินพ้นผู้เป็นเจ้าภาพใจใจมันนอแม่นอได้สั่งสรรค์ความดีก็บาลปีไว้ อาศัยบุญกุศลอยู่ สู้คนตายเคยถึงฟังที่เขาเอิ้นนิพพานังบรรสุขังเลิศฟ้า ได้นอถ้าผู้สิไปดอกบัวเอ้ยดอกแม่เอ้ย พุทธองค์มันจัดไว้ ไปสร้างก่อพลาผล ไว้เป็นยนต์พระหอนจังหมดสมต่ำสั้น ผู้บัสันนาสร้างบ่มีทางเสไปออดจอดอยู่ริมฝั่งน้ำคลองท่าแต่สิลอย สาธุเด้อโยมทำบุญเมื่อนี้ก็จะได้ดังพ้อยมีพันพระอุปสรรคโพดทำดีเอาเลือกคักเมื่อในมาโนเจอพร